Ultimate Demon Technique! Ultimate Skill! Macrocosm!
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รีวิวเกม Disgaea ห้า Complete นะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นภาคที่ ห้า แล้วของซีรีส์ Disgaea เกม อาร์ พี จี วางแผนระบบ Turn Based ที่มีจุดเด่นก็คือท่าไม้ตายในเกมที่แสนจะ Overkill เหตุผลที่ผมซื้อก็เพราะว่าผมเคยเล่นใน พี เอส สี่ มาแล้วครับ แต่พอดีมาเจอเกมนี้ที่เป็นการรวมภาค ห้า และ ดี แอล ซี ทั้งหมดเข้าไว้ด้วยกัน ก็เรียกว่าซื้อทีเดียวได้ครบถ้วนเลยครับ แถมราคาก็ไม่แพงมาก ก็เลยจัดมารีวิวให้ชมกัน จะเป็นอย่างไรบ้างไปรับชมกันได้เลยครับ เนื้อเรื่องจะกล่าวถึงสงครามระหว่างดวงดาว ซึ่งคินเลียตัวเอกของเราจะออกเดินทางด้วยเหตุผลส่วนตัวบางอย่าง ระหว่างทางก็ได้พบเพื่อนร่วมทางมากมาย และได้ก่อตั้งกองกำลังเพื่อต่อต้านจอมวายร้ายวอยดาร์กขึ้นมา เรื่องราวต่อไปจะเป็นอย่างไร ผมขอให้คุณผู้ชมไปลองเล่นกันเองกันแล้วกันนะครับ ตอนเริ่มเกมตัวเกมก็จะสอนระบบต่างๆให้กับเรา รูปแบบของเกมก็คือเกม อาร์ พี จี วางแผนแบบ Turn Based ทั่วไปนี่แหละครับ มีการเดินไปตามช่องต่างๆ เพื่อโจมตีศัตรู ตัวละครแต่ละตัวก็จะมีความถนัดและค่าพลัง รวมถึงท่าไม้ตายที่แตกต่างกันออกไป ตามรูปแบบของเกม อาร์ พี จี หลังจากเราเลือกช่องเดินและการโจมตีที่จะใช้เสร็จแล้ว เราก็กด Execute เพื่อกระทำ action ของตัวละครต่างๆ ที่เราได้กำหนดไว้ ซึ่งตรงนี้จะกดทีเดียวพร้อมกันหลายๆตัวละคร หรือกดทีละตัวละครก็ได้ครับ เราจะได้อิสระในการทำ action ต่างๆ ตามกำหนดจนกว่าเราจะเลือกจบ turn หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ turn ของคู่ต่อสู้ ซึ่งตรงนี้เป็นระบบทั่วไปของเกมวางแผนแบบ turn-based อยู่แล้ว แต่สิ่งที่ดูพิเศษขึ้นมาหน่อยของเกมนี้ก็คือระบบโยนเพื่อน และ Overload Skill ซึ่งระบบโยนเพื่อนก็คือการที่ตัวละครใดตัวละครหนึ่งทำการยกเพื่อนขึ้นมาเพื่อขว้างเพื่อนออกไป ทำให้เพื่อนที่ถูกขว้างนั้นสามารถเดินทางไปยังที่ไกลๆ ที่เกินกว่าระยะเดินของตัวละครนั้นๆได้ แต่ตัวละครที่โยนเพื่อนออกไปนั้นจะถือว่าเสีย turn ไปเลยนะครับ ดังนั้นก็ต้องวางแผนกันให้ดี แล้วก็ Overload Skill ก็คือท่าไม้ตายพิเศษนั่นเอง ข้างๆรูปตัวละครทางด้านซ้ายล่างจะมีเกจ Overload อยู่ ซึ่งเกจนี้ก็จะสะสมไปเรื่อยๆ ทั้งเวลาตัวละครนั้นๆโดนโจมตี หรือว่าเพื่อนโดนโจมตี หากเกจเต็มก็จะสามารถใช้ท่าไม้ตายพิเศษของตัวละครได้ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นท่าที่ทรงพลังมากๆ ยกตัวอย่างเช่นพระเอกของเรานะครับ หากใช้ skill Overload แล้วจะสามารถโจมตีได้ถึง สาม ครั้งใน หนึ่ง turn เลยทีเดียว หรือว่าเซราฟิน่าที่จะหว่านเสน่ห์ให้กับตัวละครศัตรูเพศชาย ในระยะ ห้า ช่องรอบตัวละคร ทำให้ศัตรูที่อยู่ในระยะหากเป็นเพศชายจะถูกเราควบคุมได้ทั้งหมด แล้วก็สามารถสั่งให้มันโจมตีกันเองได้เป็นต้น หลังจากที่เราสู้จบในแต่ละฉาก เราก็จะเข้าสู่ฐานทัพหลักของเรา ซึ่งในฐานทัพนี้บอกได้เลยครับว่ามีระบบอะไรต่างๆในเกมมากมายเลยทีเดียว ยกตัวอย่างเช่นร้านค้า ซื้อขายของ ซื้ออาวุธ โรงพยาบาล ร้านอัพสกิล ร้านอัพสกิลพิเศษ เยอะแยะไปหมด เอาว่าคุณผู้ชมลองสำรวจดูกันแล้วกันครับ เพราะว่าระบบต่างๆพวกนี้ถือว่าเป็นระบบที่ทำให้ตัวเกมเล่นได้นานและหลากหลายขึ้น เป็นการเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเกมมากเลยทีเดียว ทีนี้เราจะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียของเกมกันเลยนะครับ ข้อดีข้อหนึ่งก็คือระบบ ดี แอล ซี ที่เกมแถมมาให้เนี่ยทำให้เราเริ่มเล่นได้ง่ายขึ้นเยอะมากๆเลยครับ ทั้งอาวุธและก็ตัวละครรวมถึงเงินที่ให้มาทำให้ผู้เล่นใหม่เล่นได้ง่ายขึ้นมากๆ แต่ถ้าใครอยาก challenge ก็กดรับเป็นอย่างๆไปก็ได้นะครับ ข้อดีข้อที่สองก็คือระบบการต่อสู้ที่สนุก แล้วก็มีอะไรให้ทำเยอะมากเลยครับ เอาว่าถ้าเล่นเอาแค่จบเนื้อเรื่องหลักเนี่ยก็ใช้เวลาพอสมควรอยู่แล้วนะ แล้วยิ่งถ้าจะให้จบครบสมบูรณ์รวมถึงเล่น ดี แอล ซี ครบทุกเนื้อเรื่องเสริมเนี่ยผมว่าเกินร้อยชั่วโมงแน่นอนล่ะ แต่ถ้าคนเล่นเก่งๆอาจจะไม่ถึงนั้นก็ได้นะ แล้วก็ข้อดีข้อที่สามก็คือเนื้อเรื่องที่น่าติดตาม รวมถึงมุกตลกในเกม ตรงนี้คุณผู้ชมที่ได้เรื่องภาษาก็จะได้เปรียบนะครับ ต้องลองไปสัมผัสกันเอง แต่ส่วนตัวผมถือว่าโอเคเลยทีเดียว โดยเฉพาะไอ้เจ้า Red Magnus เนี่ยตัวฮาเลย คือมันเหมือนพวกตัวมีแต่กล้ามแต่ไม่มีสมองอะไรประมาณนี้ครับ ทีนี้พูดถึงข้อเสีย ส่วนตัวผมคิดว่าข้อเสียมีแค่ต้องใช้เวลาในการฟาร์มนานเกินไป ยิ่งถ้าคนไม่รู้วิธีเนี่ยก็จะยิ่งนานไปอีกครับ กว่าที่ตัวละครเราจะเก่งสุดๆ ส่วนตัวก็คิดว่าข้อเสียก็มีแค่ด้านนี้ด้านเดียวนะ สรุปคะแนนก็ตามที่เห็นในจอภาพนะครับ ได้คะแนนไปเยอะเรื่องความคุ้มค่าครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่เป็นแฟนเกมซีรีส์นี้ หรือชอบเกม อาร์ พี จี วางแผนแบบ Turn Based ถือว่าพลาดไม่ได้เลยทีเดียว และเช่นเคยผมจะทิ้งท้ายด้วยตัวอย่าง gameplay นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
You! Awoo! You! Awoo! Dance of the Bristlegrass! Let's go, go, go!
Super Universe! Super Universe! What up? Uh! Uh!